สวนกล้วยนะคะ สวนกล้วยของพี่สาวเนาะ อืมกล้วยติดลูกติดหวีเยอะเลย นะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งจะพาเดิน ชมสวนกล้วยนะคะกล้วยจ้าสวนกล้วย อืมใบตองสวยเลยเนาะ ไอ้ใบตองที่แม่ผึ้งเอาไปห่อขนมข้าวโพดก็ของพี่สาวนี่แหละ พี่สาวตัดไปให้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเดินไปเลยเนาะจะได้ถึงเร็วๆนะคะ อืม โอ้ยใบตองสวยจังเลย แม่ผึ้งเอาแกงขี้เหล็กมาส่งพี่สาวค่ะแล้วพี่สาวบอกว่า ไอ้ยาพึ่งอันหน่อไม้ งอกเยอะดิเอาไม้ไปตัดเอาเลยแล้วก็ตัดให้พี่ด้วย โอเค ไปเลยจ้ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบ่อเลี้ยงปลานะคะ นี่เผือกเผือก เดี๋ยววันหลังจะเอาต้นเผือกไปแกงบ้าง บ่อเลี้ยงปลานะคะ เออ หน้าฝนนะคะเฉะ สวนกล้วย เนื้อที่สองไร่นะคะ ตรงนี้เป็นหญ้าเนเปียเนาะ ตะไคร้ แม่ผึ้งไม่มีสวนนะคะแม่ผึ้งมีแต่สวนหลังบ้านนิดหน่อย ที่ตรงนี้พี่สาวซื้อนะคะ สองไร่ ครึ่ง นี่แหละถึงละ ต้นไผ่ ทางนู้นก็เป็นสวนของหลานสาวนะคะเป็นต้นกล้วยฝั่งนู้นนะ ที่เคยมาจับปลาเนาะ ไป โอเค ถึงแล้ว กอไผ่จะมีตั้งแต่นี่ นี่ไปถึงนู่นนู่น ไปถึงมุมสระเลยนะคะ นู่น สวัสดีค่ะเพื่อนๆพบกับแม่ผึ้งร้อยแปด Life ค่ะวันนี้แม่ผึ้งพาเพื่อนๆมาตัดหน่อไม้นะคะนี่ หน่อไม้ไผ่กิมซุงของพี่สาวของแม่ผึ้งนะคะ เดี๋ยวเราไปตัดหน่อไม้ด้วยกันเลยค่ะเพื่อนๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน่อไม้กันจ้ะ โอ้นี่ไงเพื่อนๆนี่ไงคะ นี่ หน่อไม้ไผ่กิมซุงค่ะ โอ้กอนี้มีตั้งหลายหน่อเลย นี่นะคะ สาม ทางนู้นก็มีนะ แม่ผึ้งดูแล้ว เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกออื่นนะว่ามีไหม โอ้มีมะม่วงด้วย กอนี้ไม่มีหน่อไม้นะ แต่มีมะม่วงร่วงนะคะ มะม่วงเขียวเสวย เน่า โอ้ มะม่วง นี่กอนี้ก็มีจ้ะ ทางนู้น ทางนู้นก็จะเป็นที่ของพี่สาวนะคะ พี่สาวลูกพี่ลูกน้องอีกคนเนาะ ลูกพี่ลูกน้องเป็นญาติกัน นู่นเห็นไหมคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็เป็นสระบ่อเลี้ยงปลานะคะ เดี๋ยวเรามาตัดหน่อไม้กันจ้ะ เดี๋ยวเรามาตัดหน่อไม้นะ โอ้โห หน่อใหญ่มากเลย ตัดไงเนาะ โอ้ย นี่ เฮ้ย ได้แล้ว อู้ หน่อใหญ่มากเลย นี่นะ ไป กออื่นจ้ะ กอนี้บ้าง กอนี้ ดูเขายังไม่ไม่ใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราไปดูกออื่นดีกว่า นะคะ ตะไคร้เยอะเลย เมื่อวันก่อนป้ามีออเดอร์ตะไคร้แปดสิบกิโลนะคะเพื่อนๆ โอ้ย โอ้ แม่เจ้า หน่อไม้ โอ้ สามหน่อจ้านี่ สี่หน่อ โอ้ หน่อนี้ไม่ตัดนะ เขาลอยแล้ว ให้เขาสูงเนาะ เอาสามหน่อนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกันจ้ะ อุ้ย อุ้ย นี่นะคะ เดี๋ยวสองกอนี้ ตึ๊บ ว้าย นี่ โอ้ย <laughs> เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> ไอ้ยะ ได้แล้วสอง อีกหน่อนี้เนาะ หน่อใหญ่แล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ผึ้งเขาตัดอีกจ้ะ เอ้ย ขาดแล้ว นี่นะ สามหน่อเลยค่ะเพื่อนๆ มีแต่หน่อใหญ่ๆนี่โลหนึ่ง นี่นะจ๊ะ สี่หน่อ ได้แล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราออกจากสวนเนาะ อุ๊บ อุ้ย หน่อไม้ ได้สี่หน่อเนาะ นี่นะคะ โอ้ยสดๆเลย นี่ก็บรรยากาศเนาะตอนนี้สองโมงกว่านะคะแต่ว่าครึ้มมากเลยฝนจะตก เดี๋ยวเราออกไปจ้ะ นี่นะ พี่สาวก็จะปลูกตะไคร้ส่งแม่ค้านะคะ วันก่อนก็ออเดอร์แปดสิบโล เนาะมีผลไม้มีต้นขนุน ตรงนี้จะเป็นกล้วยหอม พี่สาวก็ขายไอ้ หน่อกล้วยด้วยนะคะ กล้วยหอมสามหน่อร้อยกล้วยน้ำว้า กล้วยไข่กล้วยน้ำว้า ก็สามหน่อร้อยกล้วยไข่ ก็เท่าไหร่เนาะแม่ผึ้งลืมแล้ว อันนี้เป็นขนุนนะคะต้นขนุนเนาะ นี่คือมะม่วง หืมอันนี้มะม่วงอะไรเนาะม่วงแก้วแน่เลย นะลูกเยอะมากเลย นี่ขานะคะ ทางนี้เป็นขา ขาเหลืองนะคะ นี่มะม่วงลูกใหญ่เนาะ อืม อู้ดูมะม่วงลูกอย่างใหญ่เลย